ที่ไปพูดเรื่องตัวเอง
อ๋อ
ป่วย
ผมไม่มีไข้ไม่ได้เป็นอะไรมันเลยยิ่งแปลกมันหมดแรงไปเลยตาเริ่มแดงดีๆก็เป็นริดสีดวงเจ็บทั้งลิ้นจนพูดไม่ชัด มันเจ็บแบบเจ็บไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยก็ไปโรงพยาบาลไปหามันหาไม่เจอว่าเป็นอะไรเวลาป่วยแต่หาไม่เจอเนี่ยน่ากลัวมาก ก็คือเจอว่าเป็นไมโครพลาสมาซึ่งใช้เวลานานมาก4โรงพยาบาลนะฮะ
4 โรงพยาบาล
สี่โรงพยาบาลกว่าจะ
เมาอยู่ชอบตัดเข้ามา จริงๆเมาอยู่เวลาเมาหามึงหาโฆษณาอย่ายิงไปก่อนไม่ได้เหรอ
คุณผู้ชมก็รอเราอยู่ 5 นาทีแล้วโฆษณายังไม่พออีกเหรอ
จริง อ๋อเหรอ เอาง่ายๆปกติเราจะให้พี่อั๋นมาเล่าข่าวมาวิเคราะห์ข่าวหรืออะไรเงี้ยพี่
ครับ
แต่เรื่องนานาก็ละเอียดมากแล้วนะพี่คิดว่าก็พอละไม่ต้องถามพี่แล้ว
คือ หนูอะปรากฏว่าไปเห็นในรายการคนอื่นพี่ไปพูดเรื่องตัวเองป่วยปรากฏว่าเอ้าแล้วกูคุย
อ๋อ เออ
เราไม่รู้เลย
กับพี่อั๋นอยู่ทุกเดือน
เออไม่เห็นรู้
ใช่
แล้วทำไมฉันไม่
เรื่องเลย
เราไม่รู
เคยคุยกับพี่อั๋นเรื่องสุขภาพ
เออ้เรื่องนี้เลย
อืม
พี่อั๋นเคยแบบว่าเรารู้สึกว่า เรารู้สึกผิดด้วยนะว่าแล้วกูไปเอาเขามาทำงานดึกๆดื่นๆ
เอาไม่เป็นไร
เธอ
แทนที่จะเขาพักผ่อนเลย
จ้างได้อยากจ้างได้นะฮะ
วันที่พี่อ่านไปผ่าตัดแล้วยังมาถ่ายรายการให้เราอะเรายังแบบ
อ๋อใช่ใช่ อ๋อวันนั้นพี่มาเหรอ
เออว่ะใช่ใช่ใช่
พี่มา
อ๋อใช่
พี่ผ่าตัด
พี่
ใช่
ที่พี่
แล้วพี่ก็มา
ใช่
ผ่าตัดอยู
บอกว่าพี่ไปผ่าตัด
เจ้าพี่ผ่าตัดแล้วพี่ต้องขอย้ายข้างไงเพราะว่ามัน
่
เออ
เห็นแผลไงพี่บอกไม่
แล้วพี่ยังมาฉันก็เลยบอกว่าเธอ
พี่ต้องนั่งข้างนี้นะเพราะข้างนี้พี่มีแผล
ไม่สงสารพี่อ่านบ้างเหรอ
ฉันไม่รู้พูดตรงๆไม่รู้จนไปดูคลิปแล้วก็อิมาโนส่งคลิปบอกแม่พี่อั๋นไม่สบาย
อืม
เออ
กูบอกอิมาโนเดี๋ยวก่อนนะกูไม่เคยเห็นกูรู้กูอยู่เอทามา20กูไม่เคยเห็นภูวนาถไม่สบาย
แต่พี่แต่ อ่านไม่ผมไม่ได้แบบไม่สบายแบบ ให้น้ำเกลือแบบล้มหมอนนอนเสื่อมนะผมไม่มีไข้ไม่ได้เป็นอะไรมันเลยยิ่งแปลก
อ่าฮะ เออ
แต่ว่ามันหมดแรงไปเลย มันหมดแรงแต่เราขุดตัวเองขึ้นมาทำงานได้แต่เราไม่เหมือนเดิมคือจังหวะทำงานสมมติอย่างเงี้ยมาเจอทุกครั้งพี่ก็5
อืม
4 3 2 1พี่ฮึบขึ้นมา
อืม
แต่พอเสร็จปุ๊บมันลงไปเลยเข้าใจป่ะ
อืม
มันลงไปเลยแล้วพอกลับถึงบ้านปุ๊บนะมันเหมือน
หมดสภาพเลยหมดแรงทั้งหมดที่ใช้
มันหมดสภาพเลยแต่พี่ก็ยังใช้ชีวิตปกติมากเลยนะฝืนได้เข้าใจป่ะคือจังหวะที่เราฮึบเราฮึบแต่จังหวะที่ลงมันลงหนักกว่าเดิมตอนมันหมดแรงมันว่าเฮ้ยทำไมหมดแรงวะแล้วพี่กลับถึงบ้านปุ๊บคลานอยู่บนเตียงแต่เดี๋ยว
โอ้
อืม
สักพักหนึ่งก็ตั้งนาฬิกาปลุกออกมาอีกแล้ว
ก็คือทำงานต่อได้
ตั้งนาฬิกาปลุกออกมาอีกแล้ว
ก็ทำงานต่อ
แต่มันคือแต่จังหวะที่หลับคือ หายไปเลยเรื่องเราบอกเฮ้ยเราไม่เคยเป็นแบบนี้แต่อันเนี้ยมันยังไม่ใช่อาการป่วยอาการป่วยจริงๆคือตาเริ่มแดง
อ่าฮะ
แดงแบบเหมือนไม่ได้นอนแบบแดงเริ่มแดงก่ำและเนื้อเยื่ออ่อนๆของร่างกายทั้งหมดอักเสบหมดเลย
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามัน
เราเริ่มรู้ได้ไงเออ
จุดเริ่มต้นที่เราเห็นจริงๆก็คือเราไปเที่ยวต่างประเทศตอนนั้นยังจำได้เลยวันสุดท้ายของไปเที่ยวครอบครัวอยู่ที่ออสเตรเลีย
เริ่ม อืม
แล้วยืนอยู่ในห้องน้ำ แล้วพี่จ๋าเขายืนแปรงฟันข้างกันสองคนอย่างเงี้ยแล้วเขามองกระจกสะท้อนกันแล้วบอกว่าทำไมพี่เป็นผื่นทั้งตัวเลยแต่พี่ไม่เห็นคือเราไม่ได้สนใจตัวเราเองเลยเราวุ่นวายกับลูกกับอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
มองกระจกว่าว่าจริงจริงด้วยแต่ไม่เจ็บไม่คัน
อ๋อพี่จ๋าเป็นคนทักด้วยอ๋อ
ใช่ใช่เขายืนบอกว่าภูนาถเธอเป็นผื่นทั้งตัวเลยนะเธอเป็นไรเปล่าวะเงี้ยอ่านว่า เออจริงว่ะแต่ไม่เป็นไรวันรุ่งขึ้นก็กลับละก็ขึ้นเครื่องบินกลับในหนึ่ง flight เนี่ยที่ขึ้นเครื่องบินแล้วลงมาพอลงเครื่องบินพี่ก็ยกกระเป๋าผู้ชายคนเดียวในบ้านยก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 ทุกอย่าง
เออ
แต่ว่าเราจับเอวอะเชื่อไหมว่าอยู่ดีอะพี่มี ถ้าให้เราอธิบายก็คือ มันมีก้อนอะไรเหมือนเป็นเนื้องอกขึ้นที่
เอว
เอว16 เซน
ฮะก้อนเดียว16เซนเหรอ
พี่มันไม่เล็กนะ 16 เซนอ่ะ
ความใหญ่ใน 16เซนหมอเพื่อนนั่นแหละคำให้บอกว่าพี่อั๋นถ้าแบบคำละประมาณ10นี่ยังอยู่นะเนี่ย
เออ
ฮะ
เนี่ยจับตรงนี้ก็ยังอยู่เนี่ยตอนนี้ยังอยู่พี่แต่ว่ามัน
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการแพ้ไม่เกี่ยวกับเป็นโรค
ไป แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มี คนแบบเราอะถ้ามีขึ้นมาเราจะรู้ทันที
เขาถึงบอกให้เราเช็คเออ เราจะรู้สึก
เราจะรู้เราจะเห็น
เราจะรู้
และโดยเฉพาะมาอยู่ตรงเอวพี่เนี่ยกลัวอ้วนเข้าใจไหมพี่ก็จะจับว่าเฮ้ยพุงปิ้นมาวะแบบใส่แบบเค้กมันบวมหรือยังวะเพราะฉะนั้นวันที่มันขึ้นมาพี่รู้สึกว่าพี่เพิ่งเจอในหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม ฮะ
flight นั้นน่ะ
ก็คือตอนที่ไปออสเตรเลีย
ใช่พี่ว่าเอ๊ะมันดูไม่ปกติละก็ไปตรวจสารพัดเลย หลังจากนั้นขอโทษนะฮะอยู่ดีๆก็เป็นริดสีดวงทั้งๆที่ไม่มีพฤติกรรม
ไม่เคยเป็นอ่า
แล้วไม่เข้าห้องน้ำนาน
อืม
ลิ้นเจ็บทั้งลิ้นจนพูดไม่ชัด
อืม
กินข้าวไม่ได้
พี่อั๋นเนี่ยนะพูดไม่ชัด
ถูกต้องแต่พี่ฮึบ เวลาอยู่ในรายการคือเจ็บก็ทนเพื่อทำให้งานมัน
โอ้โหโคตรเก่งเลย
ก็พูดชัดเอามาชัดชัด จบรายการปุ๊บคือแบบ ไม่ได้
มันเป็นอาการต่อเนื่องจากการให้รู้สึกว่าแบบมันไม่มีแรงต้องฮึบทุกครั้งในการทำงานมันเป็นอาการต่อเนื่องไหมพี่หลังจากที่มีอาการแบบนี้ หลังจากรู้สึกไม่มีแรงอ่ะ
มันค่อยๆมาแต่ว่าจังหวะนั้นตอนที่มันมาแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ไหวแล้วคือ
เออ
มันมาแล้วมันไม่มีอะไรหายสักอย่างหนึ่งเข้าใจว่า
อ่า
แสดงว่ามันส่งสัญญาณมาก่อนแต่
มัน
ถูกพี่ก็
เราไม่ได้
ส่งสัญญาณมาตลอด
คิดว่าไอ้
แต่เราคิดว่า
นะ
ลิ้นเนี่ย
เรายังแข็งแรง
เออ
ลิ้นที่เจ็บเนี่ยมันอยู่บนลิ้นจนมันเริ่มไปเจ็บใต้ลิ้น แล้วพี่บอกเราก็เคยเป็นร้อนใน
อ่า
แต่นี่คือเอาไฟฉายส่องอะแผลอยู่ไหนวะ
อ่า
ไม่มีแผล
ไม่มีแผล
หาแผลไม่เจอแต่แดงหมด
แต่ปวด
เจ็บข้างใน
แดงหมดใช่ ทุกส่วนที่เป็นเนื้ออ่อนของพี่เจ็บหมด และหนังศีรษะเจ็บหมด เจ็บเจ็บเจ็บทั้งตัว และพี่ทนเจ็บอยู่อย่างนั้นน่ะเดือนหนึ่งเจ็บจนหลับแล้วตื่นน่ะคิดดูดิ
นานแค่ไหนเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเหรอพี่ทนได้ไงอ่ะ
โดยที่พี่ยังไม่ไปหาหมอ
พี่คิดว่าเดี๋ยวมันคงจะหาย
พี่อั๋นบทจะ
พี่อัน
พี่อันไม่น่าจะให้คนที่แบบ
อ้อ
<laughs> ปล่อยขนาดนี้นะ
พี่คิด พี่ว่าเดี๋ยวมันต้องหายเดี๋ยวมันต้องหาย
ไม่แต่ถ้าสมมติเอาจริงหนูเข้าใจพี่
พี่ไม่ไอ พี่ไม่มีไข้
มันไม่มีอาการไง
แต่ไอการเจ็บมันยิ่งกว่าไออีกนะ
มันคิดว่าเราร้อนในถูกต้องไหม
<laughs> ที่ต้องฝืนตัวเองเนี่ย
มันคิดว่าเราร้อนใน
พี่ก็แบบ พยายามแล้ว แล้วก็พอไปหาหมอ พี่ก็ไปหาหมอหนึ่งหมอพี่ในหนึ่งสัปดาห์นั้น ตอนที่เราไม่ไหวเนี่ยอยู่ดีพี่ก็ลุกออกจากบ้านแล้วก็ขับรถไปโรงพยาบาลเองเลย แล้วก็ไปหาปุ๊บพี่บอกว่า ผม ร่างผมจะไม่ไหวแล้ว ผมทนไม่ได้แล้วมันเจ็บจนมันทนไม่ได้ มันกินอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเจ็บมากจนมันเคี้ยวไม่ได้ เราใช้ลิ้นในการกินเยอะมากแต่เราไม่รู้ตัวแต่ณวันนั้นมันเจ็บจนพี่กินข้าวยังตวัดลิ้นไม่ได้เลยอ่ะมันเจ็บแบบเจ็บไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยก็ไปโรงพยาบาลไปหา ไม่กลับบ้านนะ ไม่มียาแม้แต่เม็ดเดียว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
เขาไม่เจอ
เขาไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่เจอ
ไม่รู้สาเหตุ
เขาหาไม่เจอ แล้วเขาก็พี่เข้าแม้แต่ MRI CT scan ทำทุกอย่างหมดนะ
ก็คือเข้าเทคโนโลยีที่ทัน
แล้วพี่
ใช่
สมัยไปหมด
ใช่แล้วพี่ก็แบบ ให้ยาอะไรก็ได้อะ
เพราะฉันตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว
ขอร้องให้ยาอะไรก็ได้
อืม
ไม่มีกลับบ้านโอเคงั้นเปลี่ยนโรงพยาบาลไปที่ไม่มีหอบไฟล์ทุกอย่างไปส่งอีเมลมาเปิดทุกอย่างเขาบอกว่าโรงพยาบาลแรกทำถูกต้องแล้วคือ มันหาไม่เจอว่าเป็นอะไร แต่สุดท้ายจริงๆคืออ่ะสุดท้ายวันสุดท้ายนะเล่าสั้นก็คือเจอซึ่งใช้เวลานานมาก4โรงพยาบาลนะฮะ
4 โรงพยาบาล
สี่โรงพยาบาลกว่าจะเจอว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
4 โรงพยาบาล ก็คือเจอว่าเป็นไมโครพลาสมา
มัน
แล้วมัน
มัน
คืออะไร
มัน
คืออะไรพี่
คืออะไรอะพี่
คือพี่อั๋นไม่ได้ลงรายละเอียดนะตอนนั้นคือแค่ดีใจมากว่าเจอแล้วอะเพราะว่า
เราจะได้รักษาถูก
แต่กว่าจะเจอนี่คือ4โรงพยาบาล
ใช่แล้วพี่เจอนี่คืออาจารย์หมอนะก็คือเรานัดว่าแบบขออาจารย์ขอหมอผู้ใหญ่ขอเฮ้ยถ้าไปที่นี่ต้องหาคนนี้เรื่องนี้อย่างเงี้ย พี่นั่งอยู่ในห้องกับหมอหมอนั่งเฉยๆนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วคลิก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 แล้วพี่ก็บอก หมอครับ คุณหมอไม่พูดอะไรเลยไงแต่คลิกคลิกคลิกบอกว่ายังไงผมอยากส่งต่อคุณไปเฉพาะทางแต่ผมไม่รู้ผมจะส่งคุณไปที่ไหน
อืม
หมอบอกอย่างนี้
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะไปเฉพาะทางที่ไหนเพราะมันไม่เจออะไรเลยพี่ตรวจแม้แต่ตรวจมะเร็งตรวจหมดเลยอ่ะเพราะว่าจะ ไม่เวลาป่วยแต่หาไม่เจอเนี่ยน่ากลัวมากเลย
ถ
อ่าถูกูต้องมันไม่รู้
ก
เข้าใจป่ะ
ถ
จะรักษายังไง
ูก
คุณเป็นอะไรก็ได้แล้วคุณรู้ว่าคุณกำลังรักษาอยู่คุณก็รู้ว่าคุณกำลังเดินไปไหนแต่ณตอนนั้นคือขับรถกลับบ้านแล้วแบบทรมานแบบที่สุดแต่
ทั้งเครียดด้วยเจ็บด้วย
ไม่มีใครบอกได้ว่า
เราเป็นอะไร
ฉันเป็นอะไรแต่มันทรมานมากแบบเจ็บไปหมดทั้งตัว
แล้วจนวันที่เรารู้ว่าเป็นไมโครพลาสมาเนี่ยจริงๆแล้วมันเหตุการณ์นี้มันเกิดกับคนในโลกนี้เยอะไหม
มีคนเป็นมีคนเป็นมีคนเป็น
พี่เป็นหนึ่งในกี่เคส มีคนเป็นอ่ะ
มีคนเป็นแล้วก็มันจริงๆมันน่าจะมีหลายแบบด้วยนะฮะเหมือนเป็นหวัดมันมีหลายสายพันธุ์
ฮะ อ่าครับ
ผมยังไม่ได้ลงไปในเชิงลึกว่ามันคืออะไรยังไงบ้างแต่วิธีการรักษามันไม่ยากเพราะมันเป็นแบคทีเรียกินยาจบเลย
อือฮะ ฮะ อ้าว ที่ทนมาเป็นเดือนๆ
ทน
ที่
แต่
มาเป็นเดือนสรุป
สืบหามาไม่เป็นอะไร
สิ่งที่ยากคือหาไม่เจอ
มันหาไม่เจอไงอีนอต
มันหาไม่เจอ
เอานะก็ถือว่าได้ตรวจสุขภาพใหญ่
วันที่ได้คือกินยา ปฏิชีวนะ5 เม็ด
ก็คือยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราเนี่ยแหละ
วันละเม็ด จบ
5 วันจบหาย
หายเลย
ไม่กลับมาแล้ว
แต่ว่าตัวโรคหายนะฮะตัวเชื้อโรคหายแต่อาการไม่หยุด เข้าใจป่ะเหมือนลองโควิดเนี่ยโควิดหายแล้วนะแต่อาการ
เออ ยังทิ้งซาก
อ๋
ยังอยู่ใช่
ทิ้งซาก
อ
ปรากฏว่าพอกินเสร็จปุ๊บอ่ะโอเคเจอใช่ไหม แต่อาการยังอยู่นะผมก็ยังเข้าออกโรงพยาบาลว่าหายแน่นะ หายแน่นะทำไมผมยังเจ็บพี่วนอยู่แบบนั้นน่ะประมาณ 3-4 เดือน
โอ้โหมันทิ้งซากไว้นานเหมือนกันเนอะ
ที่พี่ทนใช่แต่ว่าหลังจากที่เริ่มกินยาแล้วมันจะผื่นเริ่มหายแล้วผื่นมีช่วงหนึ่งขึ้นหน้าเลยนะ
อืม
ช่วงที่เป็นหนักคือขึ้นหน้าเลยผมก็จะเป็นช่วงที่ผมจะ ทาแป้งเยอะแล้วผมก็จะอย่าซูม มันขึ้นแบบขึ้นเป็นจุดอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วเอาจริงๆนะผม
ผมร่วง
search ทุกอย่างเข้าไปเนี่ยว่าเป็นจุดเป็นผื่นแต่ไม่เป็นไข้ไม่นี่ อาการเหมือนซิฟิลิส
บ้า
จริงๆเรื่องจริงแล้วผมไม่อายด้วยผมบอกจ๋าผมเขา search ขึ้นมาเนี่ยลองดูดิลองพิมพ์นะผมใส่ว่าอาการเข้าไปเนี่ยแล้วผมไปหาหมอผมบอกหมอเลยว่าหมอตรวจซิฟิลิสได้ยัง
อืมอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นข่าววันนี้
ก็คือบอกหมอด้วย
พี่อั๋นเป็นซิฟิลิสไม่ใช่นะเว้ย
ไป
ไม่ได้เป็นแค่อาการคล้าย
แต่คือผมบอกว่าตรวจยังหมอตรวจเลยนะผมไม่ต้องเกรงใจอะไรก็ได้คือนะตอนนั้นคืออะไรก็ได้ขอให้หาย
เราอยากรู้สาเหตุ และสุดท้ายแล้วไอ้ไมโครพลาสมานี่ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรทำไมถึงเรามาติดเชื้อแบคทีเรียตรงนี้ได้
มันใครก็สามารถเป็นได้แล้วพอพี่อั๋นบอกไปว่าพี่อั๋นเป็น
อ๋อใครก็เป็นได้
ใครก็มันคือใครก็ป่วยได้
มันคืออะไรอะพี่
พัก
มันคือ
ภูมิตก
ผ่อนน้อยอ่ะ
แบคทีเรียมันคือแบคทีเรีย
ภูมิตก
น่าถูกต้องภูมิตก
ซึ่ง
เออภูมิตก
ส่วนหนึ่ง
ก็ด้วยแหละก็ภูมิตก
นั่นแหละอันนั้นแหละเขาถึงบอกย้ายภูมิตก
แล้วพอพี่อั๋นบอกว่าพี่อั๋นเป็นแล้วก็แบบไปสัมภาษณ์มาแล้วออกรายการรายการหนึ่งปุ๊บคนส่ง DM ส่งข้อความมาคุยเยอะมากว่าเขาเป็นเหมือนกัน
อ๋อ
โดยที่ไม่รู้สาเหตุมันเกิดจากอะไรมันเป็นแบคทีเรีย
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาก็ตีลังกาหาเหมือนกันแล้วนานมากกว่าจะหายอาการนะฮะเชื้อโรคเนี่ย5 วันจบแล้วไม่ต้องกินยาอะไรอีกเลยนะ
อือหือ
แต่ว่าไอ้ผลเสียบ้าบอคอแตกออกมาเนี่ย บางคน5 เดือน6 เดือนกว่าจะหาย
แต่ตอนนี้คือขาดละหายขาดละ
ช่วงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับพี่ที่เป็นขึ้นหลังจากนั้นคือผมร่วง
อ่า
ฮะ
หนักมาก ร่วงแบบไม่รู้อีกใช่ไหม
ไม่รู้
ดู
ไม่รู้
ก็ทำ
ไม่ออกเลย
พี่ดูทำงานกับพี่ทุกเดือนนะ
เราก็ต้องหาวิธีการในการ
เออ ไม่เห็นวันไหนที่พี่รู้สึกพี่อันอ่อนแอเลยอะ
หาวิธีในการซ่อนมันแต่
อ๋อ
อ๋อใช่แต่ฉันเคยไปเจอพี่จ๋าพี่จ๋าบอกภูวนาถไม่นอนนะมดดำเขาเวลาเขามารายการมดดำเขาไม่นอนนะเขากลับไปเขาก็เตรียมทำงานต่อนะ
ว่าโอ้โหมัน ก็บางทีกลับไปมันก็ต้องเตรียมสคริปต์วัน
เออ
ทีหนึ่งนะเออ
พรุ่งนี้แหละ แต่นั่นแหละก็มีปัญหาหนักมากแต่ว่าอันหนึ่งนะที่ณตอนนั้นที่คุยกับหมออยู่แล้วผมบอกว่าหมอผมเจ็บปากไปหมดแล้วเอายาแก้อักเสบอะไรกันแล้วหมอทุกคนตอนกลับบ้านนะเขาจะพูดแค่ว่าอย่าไปซื้อยากินเองนะ
อืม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 เดี๋ยวมันกินผิด
อ่ะถูกต้องอันนี้คือคำพูดของหมอ
แล้ว
เออ
กินถูกนะ
เขาพูดแล้วทุกโรงพยาบาล
เพราะว่า
อืม
เลยหมอเขาจะพูดเนี้ยคุณอันสัญญานะอย่าไปซื้อยากินเองนะแล้วเชื่อไหมผมกำลังจะไปซื้อยากินเอง
อ๋อ
ก็เขาไม่ให้อ่ะ
เออเขาไม่รู้จะจ่ายยาอะไร
แล้วประเทศเราซื้อยากินเองง่ายมาก
เออ
ผมก็บอกว่ายาแก้อักเสบโอ้โหเราง่ายจะตายยาแก้อักเสบ
ง่ายจะตายง่ายแก้อักเสบซื้อง่าย
อ๋อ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 
ถูกต้องซึ่งยาแก้อักเสบที่เป็นยาปฏิชีวนะเนี่ยเราต้องไม่ซื้อกินเองนะฮะ เด็ดขาด
นี่เป็นความรู้ใหม่
จริงๆและเมื่อก่อนบ้านผมมันมีเป็นกระปุกเป็นถังอย่างนี้เลยเจ็บคอเมื่อไหร่กินเลย
อืม
ในที่สุด
เออแต่ไม่ควร
พวกเราอ่ะจะทำให้ อีกหน่อยยาปฏิชีวนะใช้ไม่ได้
มันจะ
แล้วเรา
มัน
ดื้อ
จะกลายเป็นดื้อยาทั้งหมด
จะดื้อยา
มันจะดื้อ
และอีกหน่อยพอคุณป่วยจริงๆอักเสบจริงๆต้องใช้ตัวนี้จริงกลายเป็นตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วเชื้อโรคมันเพี้ยนไปหมดแล้ว
ก็เอาง่ายๆขนาดเราไปหาหมอถูกต้องไหมเวลาเราเจ็บคอไปหาหมอคลินิกหมอยังบอกว่ายาแก้อักเสบต้องกินต่อเนื่อง
อ๋อ
ต้องกินครบเซต
7-14 วัน
นะต้องกินให้ครบ
ต้องกินครบเซต
สมมุติแกกินไม่ครบปุ๊บครั้งหน้ามันก็ดื้อแล้ว
จะดื้อยาเลย อืม
แล้วหมายถึงประเทศไทยพี่อั๋นพูดถูกว่าเราเป็นอะไรที่โอเคด้วยความสุขสบายแล้วเราสามารถซื้อได้
ซื้อยา
พี่ว่า
ง่ายมาก
ได้ง่าย
ไม่มีที่ไหนในโลกเลยที่พี่อั๋นเคยไปแล้ว พี่ไม่รู้มันคงมีบางประเทศนะมันอาจจะมีประเทศอื่นเหมือนเราบ้างนะแต่ว่าพี่ไปออสเตรเลียไปอเมริกาไป ยาปฏิชีวนะที่เป็นยาแก้อักเสบไม่สามารถซื้อเองได้
ต้องหมอสั่ง
ต้องหาหมอต้องมีหมอสั่งของเราเดินเข้าร้านพูดสั่งอะไรอะไรซิลิงโซลิซิลินไอ้พวกที่ชื่ออะไรแบบนี้ได้หมดเลย
ซื้อได้ง่ายเกิน